สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ มาชมหมู่บ้านนะคะ ที่อยู่ข้างมหาวิทยาลัย ราชภัฏ จังหวัดสารคามนะคะ ค่ะ ก็ มีเอเย่นต์นะคะ มาโชว์บ้านให้พวกเรานี่ค่ะ แต่ละบ้านที่ผ่านมานะคะ มาโชว์บ้านให้พวกเราดูนะคะว่า มีบ้านหลังราคาเท่าไหร่แล้วก็ มีอะไรนะ มีกี่หลังที่เหลือนะคะ ที่เหลือที่เขายังไม่ได้ขายนะคะ เขาต้องการจะขายแล้วก็จะให้เราดูว่าเราสนใจจะซื้อไหมนะคะ พวกเราก็มา ชมนะคะว่า หน้าตาของบ้านแต่ละหลังที่ยังเหลืออยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างแล้วก็น่าซื้อไหมนะคะ ถ้ามีเงินก็อยากซื้อค่ะ เพราะว่ายังไม่มีบ้านในเมืองเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปชมดีไซน์ของการออกแบบของบ้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถามว่าหมู่บ้านนี้ชื่ออะไรนะคะ คือตรงนี้ค่อนข้างสูงนะคะ น้ำไม่ท่วมแล้วก็อยู่ ข้าง เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคามนะคะ โอเค เดี๋ยวลงไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิว
ค่ะ สวัสดี
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่คือพี่นิวนะคะ เป็นเอเย่นต์ขายบ้านในหมู่บ้านอะไรนะคะ
ค่ะ หมู่บ้านชิดชนค่ะ
ในที่ไหนคะทำเล
ค่ะ มหาสารคามค่ะ ข้างมมส แล้วติดแมคโคร ติดเสริมไทยคอมเพล็กซ์ติด โรงพยาบาลนะคะ ใกล้สถานที่ ท่องเที่ยวใกล้สถานที่ใกล้วัดนะคะ ใกล้วัดไอ
ค่ะ วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใกล้
ทำเลดีมากนะคะ
บิ๊กซี
อยู่ใจกลางเมืองนะคะ
ค่ะอยู่ใจกลางเมืองอันนี้ข้างมมส
ค่ะนี่คือ โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะมีบ้านเหลืออยู่เยอะขนาดไหนคะ กี่หลังคะ
หลังเล็กห้าหลัง หลังใหญ่ หนึ่งสองสามด้านโน้น
โอเค
ทำเป็นอันนี้ไว้นี่แต่ถ้าอยากจะเพิ่มเติมอะไร
โอเค ค่ะ
คือซื้อเข้าได้เลยเขาจะทำให้
โอเค ค่ะค่ะโชว์
คือตอนนี้มีแต่ตัวบ้านอยู่
คือหลัง โอเค โชว์หลังเล็กก่อนแล้วกันนะคะ ราคาเท่าไหร่เป็นยังไงนะคะ
27นะคะ พื้นที่70ตารางวา
พื้นที่70ตารางวานะคะ คุณผู้ชม น่ารักมาก อันนี้บ้านหลังเล็ก
ค่ะบ้านหลังเล็ก
ค่ะ
แถมแอร์สี่ตัว มีสี่ห้อง
สี่ห้องนอน
ค่ะสี่
แถมแอร์ด้วย
สองห้องน้ำ
ค่ะ
ค่ะสองห้องน้ำ
สวยมากเลย
ถ้าเพิ่มขึ้น ถ้าเนื้อที่เพิ่มก็เพิ่มตามตารางวามันนะคะ
ค่ะ
ราค
อันนี้ใช่ไหมคะที่เหลือใช่ไหมคะ
จะเพิ่มขึ้น ค่ะที่เหลือ
ห้องนอน
กี่ห้องนอนวะเนี่ย
ห้องนอนนอนสองสาม
จอง จองแล้ว
กี่ห้องนอน
ห้องนอน
สี่ห้องนอนสี่
One, two,
Four.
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 This one.
Yes, 2.7
ค่ะ
2.7 very beautiful อันนี้คือ2.7 ล้าน ถูกไหมคะสี่ห้องนอน
ค่ะ เริ่มต้น ค่ะ
อ่านี่ก็สวยนะ แต่มีคนจองแล้วใช่ไหมคะตรงนั้น
ค่ะสวย เขาไม่เอาแล้วเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาเล
อ๋อ โอเค
ยไม่อยากแต่เขาปรับปรุงให้หมดแล้ว
อ๋อ ก็ต้องการจะขายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ดูจากข้างนอกใช่ไหมนี่เราดูข้างนอก
ค่ะ แต่ถ้าจะเพิ่มอะไรเพิ่มเติมคือเอาเข้าธนาคารเขาจะนั่นให้ได้
อื
ค่ะ
คือมันน่ารักนะคะเนี่ย
คือจ่ายทางธนาคารได้เลย
มันออกแบบได้น่ารักมาก แล้วก็มีพื้นที่ข้างหน้าสำหรับนั่งทำ
ค่ะน่ารัก ค่ะมาเป็นเพื่อนกันอันนั้นยังไม่ทาสี
อะไรนะปิกนิก คุณผู้ชมคะมันก็น่ารักอะค่ะ
ค่ะ
2.7 ล้านนี้มันน่าอยู่
ค่ะอยู่ใจกลางเมืองเลย
ค่ะ ใจกลางเมืองนี่ค่ะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ
ค่ะถนนกว้าง
ถนนกว้างเนี่ยค่ะ
ถนนกว้างด้วยค่ะ อันนี้ยังไม่ทาสียังคือสีพื้นอยู่
นะคะ ค่ะ ด้านนี้เป็นหลังใหญ่เดี๋ยวเราดูหลังเล็กก่อนนะคะ
หลังใหญ่ก็ถ่ายได้เพราะว่าเขาทำให้เขามีเนื้อที่
โอเค เดี๋ยวถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง ถ่ายหลังเล็กให้ดูแป๊บหนึ่ง
เพิ่งทำเสร็จค่ะ
ค่ะ
เขาก็
แล้วก็ หลังใหญ่มันจะเหลือเท่าไหร่แป๊บนึง
หลังใหญ่ถ่ายอันนี้ก็ได้หลังใหญ่โน่นโน่นโน่นข้างหน้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปแป๊บนึง นี่นะคะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็
ไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้คือหลังใหญ่นะคะ หลังใหญ่นี้บอกว่าประมาณ6 ล้านนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ก็ แบบนะคะ ดีไซน์นะคะ เป็น2ชั้นค่ะ ตรงนี้กว้างมาก สามารถวิ่งได้ออกกำลังกายได้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ ติดติดกันค่ะ หลังคาก็จะใกล้เคียงกันนะคะ สีน้ำตาล สีส้ม เป็นสีครีมตัวบ้านนะคะ
6 ล้าน
6 ล้านใช่ไหมคะ หลังใหญ่ Yeah, 6 million beautiful
แต่เลือกพัสดุได้โอ้ตาย
ตอนนั้นเข้าไปได้ชมได้ใช่ไหมในบ้านใช่ไหม
ค่ะ ปานี่เจ้าของเขาโอ้น้องเขาขายมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ นี่ปลูกต้นพาล์มสวยมากเลย เพื่อนๆคะ ถ้าเกิดอยากจะมาอยู่ที่สารคามนะคะ
ถ่ายหลังนี้ก็ได้สวย
<laughs> ตรงนี้ใช่ไหม ขอเชิญเลยค่ะ
ถ่าย
<laughs> พี่เขาบอกว่าให้ถ่ายหลังนี้ก็ได้สวยค่ะ สีส้มนะคะ ที่จอดรถนี่เก๋มากเลย
อยากพาไปดูข้างในอยากดูข้างในไหมคะหรือว่า
อยากดูอยู่
แต่มันก็มีแต่บริเวณ
สวัสดีค่ะ
หรือว่า
ใช่ใช่ใช่มีแต่บริเวณนั่นแหละดูความกว้างข
เออ
องแต่ละห้องเป็นยังไง <laughs> ห้องน้ำใช้กระเบื้องแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าหลังอย่างนี้เนี่ยซื้อได้เลยเงินสดเนาะ
ใช่ไหม
อืมแต่ถ้าหลังใหญ่เจ้าน่าจะเอาหลังใหญ่เจ้าคนบ้านเรา
น่ารัก เออ
อืม
อ๋อโอเคนี่ค่ะ
เพิ่งเสร็จค่ะ
เพิ่งเสร็จใช่ไหมกระเบื้องตรงเนี้ยที่เราไปโรงแรมที
เออเอ่อ
ร้อยเอ็ดเราก็ชอบอยู่มันแผ่นใหญ่แล้วก็เนี่ยมันลายเนี่ยสวยดี อ๋อคุณผู้ชมคะตอนนี้เข้ามาดูในบ้านแล้วอันนี้คือ2.7
เป็นสวย
ล้านจริงๆแล้วไม่แพงนะ คือเขาทำ
ไม่แพงเลยล่ะค่ะเพิ่มตามเนื้อที่นะคะ
ไม่แพง ใช่เนาะ
ค่ะ
บอกว่าสี่ห้องนอนนะคะอันนี้ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
ค่ะ
น่ารักดี ค่ะ แล้วก็หน้าต่าง หน้าต่างเป็นกระจกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าจะใส่กรงเหล็กก็ทีหลัง
อืม
อันนี้หนึ่งห้องอันนี้อีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ห้องน่าจะมี อันนี้ห้องระเบียง
อ๋อห้องระเบียงทานข้าวตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เนาะ นู่นห้องระเบียงเปิดออกไปตรงนู้น
อ๋อทำบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
ออกแบบ เนาะ
ทำบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
ออกแบบได้แบบ
นี่ถ้าพ่อใหญ่ ไม่อยู่นะปลูกผักปลูกหญ้าได้เลย
ก็จะชอบเลยเนาะ เนาะ
เออ
เออน่าสนอยู่แค่มีเงิน2.7 ล้านก็เดินเข้ามาแล้วเกี่ยวกระเป๋าเข้ามาเลยเนาะ
เออ
เอออันนี้น่ารักห้องลูกชายตรงเนี้ย
เออ ค่ะอันนั้นห้องอยู่ห้องน้ำหนึ่ง ก็มีแฟน
น้องวิวชอบเปล่า
ชอบ
อันนี้อีกห้องหนึ่งอันนี้ก็ห้องไม่กว้างเท่าไหร่มันก็มีหน้าต่างอันเนี้ย นี่สามารถมองเห็นอุ้ย
ค่ะได้
อืม
อันนั้นครัว
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ
อันนี้ครัวทำไว้ให้นิดหนึ่งแต่ถ้าอยากเพิ่มก็ได้
เอานั่นครัวใช่ไหม อันนี้ห้องน้ำ
ค่ะ
ค่ะห้องน้ำทำเหมือนกันเลยเนาะ
ค่ะ
ออกแบบน่าจะทำ แตกต่างกันนิดนึง
ก็น่าจะแตกต่างกันอยู่นะ
อ๋อครัว น่ารักจังเลย
ค่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยวค่อยซื้อ built-in มาใส่อย่างนี้ได้เออ
ทำนี้ทำที่ดี
built-in มาใส่เออ
อันนี้อะสวย
ค่ะ
เนี่ยกระเบื้องแบบนี้สวย อันนี้เป็นบานเกล็ด
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่อยใส่
ปกติเขาก็จะใส่อะไรนะกรงเหล็กเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกระจกไอ้
คือส่วนเพิ่มค่อยว่ากัน
โจดแสง เนาะ
ค่ะ
อ๋อเป็นไฟแบบนี้อันนี้เปิดดูสิเปิดดูสิลูก
นี่อันนี้หลังบ้านเราเออ
อ๋อดีจังเลย เออระเบียงออกมาทางนี้หลังบ้านเออดีจังเลย
เออ นั่งทำครัวเหมือนเขาก็ได้นะ
<laughs> สดชื่นมากแล้วผู้ชมหน่อยโอ้ยปลูกอันนี้ได้
เออ
ปลูกต้นไม้ได้เนาะ
เออ
ปลูกสิดา อันนี้ไม่ใช่ที่นั่นเนาะที่คนละโครงการเนาะ
ที่หลวง
อ๋อนี่ที่หลวงนะคะ
ค่ะ
อืม หมู่บ้าน
ค่ะ
บอกเท่าไหร่นะไอ้ที่พื้นที่เท่าไหร่นะเจ็ดอะไรนะ
70ขึ้นไปค่ะ
70ขึ้นไปใช่ไหมโอเคเข้าไป
ค่ะ ถ้าเนื้อที่เพิ่มก็เพิ่มตามราคานะคะ เออ
อ๋อเนื้อที่เพิ่มหมายถึงว่าแต่ละ
เราขายที่ตารางวา
แต่ละไอ้บ้าน
แต่ละหลังไม่เหมือนกันค่ะ
แต่ละหลังไม่เท่ากัน อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว แล้วเราจะไปดูอีกหลังนึงไหมคะหรือว่ามีหลังเดียวที่ดูวันนี้
หลังที่เขาสร้างอยู่ดูไหม
ค่ะอยากดูอยู่
หรือว่า
หลังใหญ่อ่ะ <laughs> อยากดูหลังใหญ่
ใหญ่ใหญ่งั้นให้ดูด้านนู้นเนาะ
ค่ะ
จะได้เพิ่มเอา
มันก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะการออกแบบบ้านแบบมันก็สวยงามมันสวย
น่ารักเนาะ อีเกียน่าจะอยู่ได้
แกอยู่ได้แกชอบสะอาดแบบนี้แหละ
อืม
มันเงียบด้วยนะ
ไม่ถนนมันกว้างด้วย
ถนนกว้างแล้วไม่แคบไม่แออัดบ
เออ อืม
างหมู่บ้านก็แคบนะ
นี่หลังนี้ก็ยังได้นะนี่
นี่ก่อน อันนี้รถคันนี้เก๋จังเลย <laughs> นะ
ไหน
รถเนี่ย
โอ้ยรถ
อ๋อเขากำลัง
โอ้ยขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูบ้านหลังนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ